ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะตอนนี้อยู่กับช่องTuM สองสามสองเก้านะครับผมนะวันนี้นะครับผมจะมาสอนนะฮะวิธีการสู้กับ Atroce หรือว่าบอสหมาของเรานั่นเองนะฮะว่าวิธีที่สู้มันแบบง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องแบบกังวลอะไรเลยสำหรับคนที่เล่น Aerostorm อยู่แล้วนะหลายคนอาจจะ มีความกังวลนะในการสู้บอสหมาตัวนี้นะว่ากลัวมันจะแบบพ่นไฟใส่หรือว่านู่นนี่นั่นนะฮะ สำหรับคนมีของน้อยนะฮะการที่เราจะจบบอส Atroce หรือว่าบอสหมาในเซนทรัลแลบหรือว่าในร้อยชั้นเนี่ยมันทำได้ยังไงนะครับแล้วก็โดยที่เราแบบไม่เสี่ยงตายเลยนะครับผมนะก็คลิปนี้เดี๋ยวมีคำตอบแน่นอนนะฮะสำหรับการสู้ กับ Atroce บอสหมาของเรานะฮะก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนเลยว่าบอสตัวนี้ฮะก็ไม่ได้มีอะไรดีนะฮะรวมไปถึงการ์ดด้วยนะฮะก็โดนบูลลี่หนักมากเลยฮะแต่หลายๆคนก็อยากจะผ่านนะอย่างเช่น คุณไปลงร้อยชั้นอย่างเงี้ยครับคุณก็อยากที่จะมันอยู่ชั้นหกสิบห้าใช่ไหมครับคุณก็อยากจะขึ้นไปถึงชั้นออกฮีโร่ชั้นฟาเรมิช็อปอย่างเงี้ยไปลุ้นการ์ดตัวแพงๆเงี้ยนะครับแต่มันต้องผ่านก่อนไงถ้าคุณไม่อยากกระโดดข้ามชั้นไปนะฮะคุณก็ต้องผ่านบอสให้ได้ก่อนนะฮะก็ไอ้บอสตัวนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่แบบเล่นสายยิงไกลนะเพราะว่ามันมี skill Refresh นะทำให้กัน damage ระยะไกลลงด้วยนะแล้วก็ออร่าเขียวด้วยนะทำให้คนที่ยิงเนี่ย damage มันน้อยลงนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันในเซนทันแลบก่อนนะว่าเราจะสู้มันได้ยังไงนะครับ อ่ะมาสังเกตกันต่อนะครับว่าผมกด No Limit ยิงอยู่ประมาณล้านสี่ล้านห้านะแต่ผมจะโดนดึงตลอดนะฮะเทคนิคที่ผมจะบอกในการสู้กับบอสตัวนี้นะสำหรับคนที่เล่นใหม่เพิ่งจะหัดลงดันนะครับก็ให้คุณ arrow แล้วคุณก็ขี่หมาตลอดนะกดให้มันเร็วๆนะ arrow ปุ๊บกดขี่หมานะเพื่ออะไรนะฮะเพื่อที่ ในขณะที่บอสออร่าเขียวนะฮะบอสหมาเนี่ยมันมี skill buff ขึ้นมาใหม่นะก็คือ skill ดึงนะเพราะถ้าเกิดมันดึงเราเข้าหาตัวมันนะฮะบ่อยๆนะฮะหรือว่าเราหนีออกมาช้าเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะใช้ skill อื่นด้วยนะครับไม่ได้ว่าเกี่ยวกับเออ skill ที่มันแบบว่าก็คือเรากด no limit เนี่ยมันจะสับเราแรงอยู่แล้วนะครับ ในระหว่างนี้เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับก็ arrow ไปเรื่อยๆนะครับผมนะจริงๆตัวนี้ไม่ต้องกด no ก็ได้ครับนะก็เดี๋ยวผมลองไปลงในร้อยชั้นแบบไม่กด no limit ลองดูนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็อยู่ประมาณห้าแสนมันก็จะแบบ arrow นานขึ้นกว่าเดิมนิดนึงครับแต่เป็นบอส phase phase สามในเซนทันแลบเนี่ยส่วนใหญ่คนก็เก็บ no เอาไว้หวดบอส phase สามอยู่แล้วนะครับก็ยังไงก็ต้องกดใช้อะนะเออถ้าอยู่ในนี้ก็ถามว่า บอสตัวนี้มันยากไหมมันก็ไม่ยากหรอกครับทำแบบวนๆอย่างเงี้ยครับคือจริงๆ init cap เนี่ยมันรัว damage ได้นะครับแต่เราเอาชัวร์เราก็เดินวนๆไปนะครับให้มันตัวหนึ่งนะครับนี่ครับแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับบอส Atroce บอสหมานะฮะก็มันไม่มีอะไรเลยนะครับถ้าถ้าเรารู้จังหวะในการสู้กับมันนะฮะอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปในร้อยชั้นกัน อ่ะทีนี้เรา warp มาอยู่ในร้อยชั้นกันแล้วนะชั้นที่จะเจอ Atroce เลยก็คือชั้นต่อจากบอสแลบเนาะก็คือชั้นหกสิบห้านะครับก็สำหรับใครที่แบบชอบไล่ชั้นในการแบบหาการ์ดบอสนะฮะหลายๆชั้นอยู่แล้วเนี่ยก็อีกหนึ่งชั้นเลยที่คุณต้องเจอก็คือชั้นหกสิบห้านะก็คือ บอส หมานะฮะก็คือ Atroce ของเรานั่นเองนะฮะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาใช้เทคนิคเดิมแบบที่เราในเซนทันแลบนะอันนี้เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนว่าว่าแล้วเราไม่กด no กด no limit เนี่ยคลิปมันจะยาวเกินไปหรือเปล่านะเพราะผม arrow ค่อนข้างที่จะเบานะเพราะผมยังไม่เปลี่ยนธนูนะครับผมใช้ธนูยิงขนาดเล็กอยู่นะ บอสพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ยิงขนาดเอ่อขนาดใหญ่นะครับก็คือใช้ธนูขนาดใหญ่ขนาดกลางเนี่ยก็ จบบอสได้ค่อนข้างที่จะดีกว่านะมีภาษีที่ดีกว่านะอ่ะสังเกตนะผมไม่กด no limit นะอ่ะผมใช้ step เดิมนะฮะ ยิงแล้วก็ขึ้นหมานะฮะผมนะอ่ะยิงอ่ะอันนี้ฮิวแล้วนะเราเดี๋ยวเราหนีก่อนแล้วกันนะถ้ามันฮิวแล้วนะฮะ อ่ะยิงประมาณ สี่ห้า แสนเนาะมันก็ฮิวประมาณตาม damage จริงเลยนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะ อ่ะ ลองดูก่อนนะฮะเราขึ้นไปอยู่ข้างบนดีกว่าเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะฮะ อ่ะรอแป๊บนึงนะฮะก็ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยกด buff นะก็ใครที่มาดูช่องตามสองเก้าบ่อยๆเนี่ยก็จะรู้นะฮะว่าผมเป็นคนสู้กับบอสไม่ค่อยกด buff หรอกนะครับผมนะอ่ะ เราก็นับในใจสักสิบวินะครับเดี๋ยวเราก็ลุยต่อนะครับผมนะอ่ะลองดูดิว่ายิงได้ยังนะครับ อืม ถ้าคุณไม่เจอจังหวะที่มันบ้าๆอย่างเอจีอัพอย่างแบบดึงมาพ่นไฟเลยอย่างเงี้ยครับมันมีโอกาสน้อยมากถ้าคุณแบบโดนอย่างนั้นแสดงว่าคุณดวงดวงแบบดวงซวยมากนะครับผมบอกเลยนะ อ่าถ้าคุณเอาเทคนิคผมไปใช้แล้วคุณโดนอย่างนั้นนะ อ่ะแต่ เอ จี อัพ เนี่ยผมยังไม่เคยโดนนะฮะอ่ะเนี่ยมันดึงเข้าปุ๊บเราเดินออกนะครับ คือหลักๆง่ายๆเลยนะฮะสำหรับสาย Aerostorm นะฮะสำหรับสู้กับบอสตัวนี้ก็คือนะครับ คุณห้ามยืนชนกับมันใกล้ๆนะครับผมนะอ่าเพราะว่า skill ใกล้กับมันนะนอกจากน่าจะมีโซนน่าจะมี sonic ด้วยนะครับแล้วก็มี skill พ่นไฟด้วยนะก็ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ อ่ะเห็นป่ะแล้วไอ้ skill ฟันดาบลงวัตเกียนะฮะมันสามารถโดนสะท้อนได้ด้วยนะประมาณหมื่นกว่าๆเหมือนกันนะต้องระวังด้วยนะครับ อ่ะ arrow ประมาณ สี่หมื่น กว่านะบอสตัวนี้ก็เลือดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าเราถ้าเราไม่รีบนะเราก็ arrow ไปเรื่อยๆครับหรือว่าบางจังหวะเราอยากเราอยากที่จะ arrow หลายๆทีก็ได้ครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะสักทีสองทีอย่างเงี้ยก็ได้ครับนะ แต่ถามว่าใช้เวลาเยอะขึ้นไหมถ้าเอาจริงๆนะถ้าคุณกด no กด no limit เนี่ยมันก็ใช้เวลาไม่เยอะหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่า no limit เนี่ยเราลงร้อยชั้นอ่ะผ่านไปสิบชั้นสิบห้าชั้นเนี่ยคุณก็รีใหม่แล้วนะครับ no limit เนี่ยมันรอแป๊บเดียวนะครับผม อ่ะนี่ครับเราก็ทำการแบบยิงเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะเลือดมันน่าจะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวผมกด no กด no limit แล้วก็ยิงแล้วก็ยิงมันดีกว่านะครับอ่ะเห็นป่ะครับถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆมันเนี่ยมันจะไล่ skill เยอะนะฮะ ค่อนข้างที่จะ ลำบากนะครับแต่แน่ๆมันมี skill ดึงนะฮะแล้วก็ skill วัตกีนะที่เราเห็นกันนะที่มันสะท้อนดาบออกมาเนี่ยก็คือแรงเหมือนกันนะฮะก็ต้องระวังด้วยนะ แต่มันจะไม่ใช้บ่อยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมปิดบัญชีมันนะครับผมเพราะว่ามันใกล้ตายแล้วนะฮะ อ่ะเนี่ยครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะจริงๆมันเร็วกว่านี้นะถ้าเราเล่นแบบจริงๆจังๆอันนี้คือผมเดินวนเดินอะไรเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะฮะก็อยากทำให้เพื่อนๆเห็นนะฮะว่าคือวิธีนี้มันใช้ได้นะฮะ Arrow Storm นะฮะ เสร็จปุ๊บ ขึ้นหมาเลยนะครับมันดึงมาปุ๊บรีบเดินออกนะฮะอย่าอยู่ใกล้มันนะฮะแค่นี้เองนะฮะหลาย หลายๆคนนะที่จะมาผ่านร้อยชั้นหรือว่ามาผ่านในเซนทรัลแลบเนี่ยก็ใช้วิธีนี้ได้นะในการจบบอสนะฮะอาร์โทสหรือว่าบอสหมาของเรานั่นเองนะจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะบอสตัวนี้นะก็สายอัมโบมันก็ผ่านอยู่แล้วนะเราไม่พูดถึงสายนั้นนะเราพูดถึงคนที่เล่นสาย Arrow Storm ในการ เคลียร์บอสอยู่นะครับก็วิธีนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะที่ใช้ได้จริงนะใครที่เห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกด subscribe ช่องกดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะฮะคลิปหน้าเป็นคอนเทนต์อะไรก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันแล้วกันนะฮะส่วนนี้ตั้มสองตั้มสองสามเก้านะขอตัวลาไปก่อนนะฮะขอบคุณทุกคนด้วยนะติดตามรับชมครับสวัสดีครับ